น้อยมันน้อยสี่สิบโล ปกติสี่สิบโลนี่
ขึ้นทาง
ไปอย่างเดียวนะ
โอเคปะ น้ำขึ้นไปยัง อากาศดี ช่วงนี้หน้าไฮของ ระยองด้วย มีผลไม้ด้วยนะครับ มีทั้งผลไม้ ทะเลก็ สวยครับช่วงนี้ แหลมแม่พิมพ์ตรงไป เราไปทางแหลมแม่พิมพ์นะพี่ ไปทางแหลมแม่พิมพ์ เดี๋ยวขากลับเราให้กลับทางนู้น อีกทางหนึ่ง สิบสี่กิโลแล้ว
ขาเพิ่งสิบสี่เองอะ
ใช่เหลือสิบโลเอง
พอปั่นมาตั้งสี่สิบโลละ
<laughs>
จากอาการเมื่อยขาเนี่ย
เออวันนี้มันเมื่อยอย่างวะ เหนื่อยใจไม่รู้ เข้าเขตแหลมแม่พิมพ์ ไม่ได้มานานนะ ผมมา แหลมแม่พิมพ์ครั้งสุดท้ายน่าจะเป็นช่วงออแดก หลังจากนั้นก็ไปวิ่งอีกเส้นหนึ่งเลย ทะเลแหลมแม่พิมพ์ครับ เอ่อทะเลสวยวะ ตอนนี้เขาเปิดแบบเที่ยวให้ เหมือนปกติแล้วนะ
ร้อยแล้ว
อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์ละ
เดี๋ยวนี้เกาะเสม็ดเขาก็เปิดแล้วนะ
ใช่ไหม
ให้เปิดแมสด้วยนะเกาะเสม็ดอ่ะ
เอาเหรอ แต่เราก็ใส่เหมือนเดิม <laughs>
เกาะเสม็ดเปิดแล้ว
ยี่สิบเอ็ดกิโลนะครับ ตอนนี้เราถึง อนุสาวรีย์ สุนทรภู่นะครับ ตรงนี้จะมีวงเวียน ระวังรถนะ ข้างหลังมีรถ ข้างหน้าก็มีรถ <laughs> รถมา ใช่ใช่พี่ เลี้ยวขวา ตรงวงเวียน เดี๋ยวนะ รถมานะ รถมาอยู่ บายบายออกมา ต้องไปสอบใบขับขี่ใหม่นะ เขาบอกเขาทุกที่เขาต้องให้รถในวงเวียนไปก่อน ไม่ใช่ตัดหน้าในวงเวียน
กูตรง
<laughs>
กูทางเอก
ทางเอกกูตรงกูกูกูไม่ผิด อ่า อนุสาวรีย์สุนทรภู่นะครับ ไม่ได้เข้าไป เดี๋ยวเราไปทาง อ่า จริงๆตอนนี้ท่านในแผนที่เนี่ย ปักหมุดว่า หาดน้ำแดงก็ขึ้นแล้วครับ มีคนไปทำ เอ่อทำจุดไว้อยู่ ปักหมุดไว้อยู่ ก็สะดวกครับ ถ้าค้นหา
พี่ต้อมต้อม
ไปได้ป่ะ
หาดน้ำแดง
นี่ไง โอ้ ป้ายชัดเจนครับ ก็ น่าจะเดียวโอเคนะ เออ ถนนทางเข้า ใช้ได้ ถึงแล้ว โอ้ เรียบร้อยเลย เรามีงานทำแล้วปะ
ปลูกมะพร้าวยัง ยังมะพร้าวเพิ่งปลูกอ่ะยังเป็นยังเป็นลูกอยู่เลย
ก็เขาเพิ่งเปิดเมื่อ เมื่อมิถุนายนนี้เอง
อ๋อเพิ่งเปิด
ใช่
สร้างขึ้นมาใหม่พูดง่ายๆอ่าใช่สร้างให้เป็น
เออมันมีของมันอยู่แล้วแต่แต่ตรงนี้สร้างขึ้นใหม่
ให้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่
อ่าใช่เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่
อ่า แหล่งท่องเที่ยวใหม่ซึ่ง
ยังไม่ได้โดนระบุ <laughs>
ซึ่งมันจะสวย
พี่ว่าตอนเย็นโอเคว่ะ ตอนกลางวัน
ซึ่งมันจะสวยแล้วก็ถ้ามีน้ำขึ้นตรงนี้ก็จะเป็นป่ากงกลาง
ตอนกลางวันมันอาจจะ
เหมือน เหมือนว่าถม
ร้อน
ถมหาดตรงปากไอ้กั้นน้ำตรงป่ากงกลางนั่นเนี่ย
ใช่ นี่มันมีแหลมมาอยู่แล้ว
มาที่ตรงนี้
ไม่ไม่
ถ้าเราไม่มานี่อยู่อีกครึ่งวันจะได้กลับปะเนี่ย
ใช่
ใครจะเข้ามาวะเนี่ย
เหนื่อยแล้วอ่ะเห็นพี่เขาเหนื่อยแล้วอ่ะ
อ๋อ
นี่ครับ สิ่งที่เรามาเจอป้ายนี้แต่ตอนตอนเย็นน่าจะอากาศโอเคนะ
น่าจะล่ม
นี่ไงก็มีต้นไม้ตรงนู้นไงที่ที่เข้ามาแหละ
อ่าใช่ใช่มันมีแบบให้เดิน เดินไปถ่ายรูปอะไรแถวนู้นไง
เฮ้ยต้นนั้นสวยอะพี่ดู
เออนั่นแหละที่
ที่เขาไปถ่ายรูปยังไงพี่
ที่เขาไปถ่ายรูปอะคือ
เอ้าเหรอต้น
แล้ว
ต้นนั้น
เนี้ยเหรอ
ก็ใช่แล้วก็มีเปไกวเปตรงนู้นไง
น่ะ
ใช่แล้วเขาก็ไปถ่ายไอ้จุด
เอาแล้วเวลาน้ำขึ้นนี่มันไม่ปิ่มน้ำเหรอนะ
ปิ่มปิ่มมันเขาก็มาถ่ายเวลาน้ำลงไงพี่
ฟิล์มเดีย ใช่
อุ้ยแล้วมันเดินไปไงกันนะเละเนี่ยต้องต้องถอดรองเท้าเลยเนี่ย
เนี่ยเขาก็ถอดเสื้อผ้าไว้ที่นี่เลยนี่ครับพี่เห็นปะล่ะ พี่เห็น
โอ้โหนี่มันถอดเสื้อถอดรองเท้าเลยนะ
<laughs> เออถอดเสื้อถอดรองเท้าเลย ก็เพิ่งเปิดนะครับตอนนี้ยังไม่มีอะไรมากแต่อนาคตก็อาจจะ เป็นจุดชมวิวในช่วงเย็นๆนะครับ ช่วงเช้าก็น่าจะสวยนะแต่ต้องมาเช้าๆเลยนะ โอเค ก็เดี๋ยว กลับกันนะครับไปหากาแฟกินดีกว่า เข้าเข้าออกได้ไหมล่ะโอ้โหแน่นตึบเลย ทรายมันเข้าคิด
เดี๋ยวทรายมันก็พอมันแห้งเดี๋ยวมันก็ร่วงเองมันไม่ใช่ขี้โคลน
อ่าใช่ เจ๋งต้องลองถอดดูก่อนว่าลองสะบัดออกว่ามันสะบัดง่ายไหม เออถ้าสะบัดสะบัดง่ายเข้าง่ายก็โอเค ไป
มันร้อนเอาแค่สี่สิบสี่โลพอ สี่สิบสี่โลยังอยู่ในป่าอยู่เลย
พี่ว่าไม้มันเสีย <laughs>
มันวิ่งเร็วเกิน
วิ่งเร็วเกิน ไม้แม่งไปก่อน
ซ่อมลากเร็วเกิน
เออ นี่รัดแล้วเนี่ย ใช่ เฮ้ย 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 อะไรวะ เฮ้ย หลุมระเบิดที่ว่าไอ้เหี้ย ปรับระยะทางครับ สี่สิบเก้ากิโลแล้ว ก็ จะถึงจุดที่เรา จอดรถไว้นะครับ สี่สิบเก้าจุดหก เมตรอะไรอ่ะ ก็แปด ถึงแล้ว สี่สิบเก้าจุดแปด
ไม่เอาให้ได้ห้าสิบพี่ตั้ม อ่าพี่ตั้มห้าสิบ
เหรอ เออใช่เพราะพี่ไปเปิดพี่พี่ไปกดตรงนู้นไง
ถ่ายอินเสิร์ตไง
โอเค ก็เดี๋ยวมา สรุปตรงนี้เลยแล้วกันครับ เป็น ที่หาดสวนสนนะครับ รับลมเย็นๆก่อนกลับบ้านสักหน่อย เอ่อ ระยะทางวันนี้นะครับ ของผมเนี่ยจริงๆแล้วมันได้ห้าสิบกิโลนะครับ พอดีไป พอดีลืมกด กดไอ้ตัวไมล์จักรยานครับ ตั้งแต่แรก ก็ ในใน Strava มันจะได้ สี่สิบเก้าจุด อ่า สี่สิบเก้า กิโลนะครับ แล้วก็ เผาผลาญแคลอรี่ไป เก้าร้อยแปดสิบสี่ แคลนะครับ ใช้เวลาปั่น สอง ชั่วโมงกับ สิบเอ็ด นาที อันนี้คือเวลาไม่ได้รวมพักนะครับ ก็ปั่นไปชิวๆครับ สำหรับวันนี้ แต่อากาศเนี่ยค่อนข้างร้อนตอนนี้ แต่ตอนนี้รู้สึกโอเคอยู่หน่อยนะ เพราะ ลมทะเลมันเย็นจริง
แดดมาตั้งแต่หกโมง
ๆ อ่า วันนี้แดดมาเร็วมาก จริงๆเรา เราคิดว่ามันจะเจอกับ ฝนด้วยซ้ำนะ ตรงนี้เป็นจุดค่อนข้างดีนะครับ สำหรับการสตาร์ท ถ้าเราปั่น ปั่นไปทางแหลมแม่พิมพ์ ปั่นไป อ่าประแส
สะพาน
สะพานประแส หรือจะไปดู ไปดูเรือรบอะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุด จุด เริ่มต้นได้ค่อนข้างดี เพราะมัน กลับมาก็ได้นั่ง ชิลๆรับลมด้วย โอเคนะครับ สำหรับ ทริปนี้เป็นทริปสั้นๆครับ ระยะไม่เยอะมาก เกือบ ก็ห้าสิบโลแล้วแหละ <laughs> แต่บอก บอกไว้ตอนแรกคือ สี่สิบสี่ โล ก็ไม่รู้มันเพิ่มมาจากไหนนะครับ โอเค วันนี้ผมบอยนะครับ แล้วก็เยาวรัตน์นะครับ รวมถึงพี่ต้อมต้องไปก่อน ไว้เจอกันใน คลิปต่อไปนะครับ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ สวัสดีหน่อย <laughs> เยาวรัตน์กำลังถ่ายอยู่ อ่ะ
สวัสดีค่ะ ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ